สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ อยู่ บนบ่อกับดักนะครับ ตอนนี้โหหมาป่าเพียบเลยในบ่อท่านผู้ชมดูสิโอ้เพียบเลยนะ กี่ตัวเนี่ยช่วยนับหน่อย ช่วยนับหน่อยสิโอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างอะไรบางอย่างนะ หลังจากที่เราไปตัดไม้มาเยอะเลย สร้างอะไรดีท่านผู้ชม โอเค ฟึบ ไม้เยอะจริงๆ โอ้ my god นะ เดี๋ยวก่อนนะกี่โมงโหเที่ยงพอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านบนบ่อกับดักดีไหม สร้างบ้านบนบ่อกับดักนะท่านผู้ชม ดูสิ เอานะ ฟึบจะตกไม่ตกวะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกัน นี่เรามีไม้เยอะแล้ว นี่แบบนี้ โอเคเนาะ ยื่นไปเลยยื่นไปเลย ยื่นไป บ้านของเราจะต้องอยู่บนบ่อกับดักนะฮะ ทำไมต่อ งง นี่ประมาณนี้ ฟึบ นี่ ใช่ไหมประมาณนี้ไหม ยื่นไปเท่าๆกันนะฮะทั้งสองฝั่ง แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห นี่ เราจะสร้างบ้านแบบว่าคล้ายๆกับบ้านลอยฟ้านะท่านผู้ชมฮะโอ้ ใครยังไม่ได้กดไลค์ให้กับพี่อู๊ดโอ้โห กดไลค์เดี๋ยวนี้เลยอุ๊ยผิดโทษขอโทษไม่น่าเลยเราเดี๋ยวก่อนเอาขวานออกมาก่อนอันนี้คือขวานหิน เราไม่มีสิทธิ์ได้ขวานทองแดงเลยนะ เลเวลยังไม่ถึงแล้วก็ยังไม่มีแร่ด้วยโหถ้าตกไปฮะร่วง ตายแน่เลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้อะ พอยังวะ เสียตกวะ วิธีการไม่ให้ตกก็คือย่อตัวนะย่อตัวจะได้ไม่ตกนะท่านผู้ชม นี่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแจ๋วไหม นี่ตรงนี้ก็คือบ้าน เสาบ้านโอ้โห ความสูงประมาณไหนดีท่านผู้ชม อย่างนี้ต้องทำนั่งร้านซะมั่งนะท่านผู้ชมฮะ นี่ นั่งร้าน นี่คือความสูงนะฮะนี่คือความสูง พอเปล่าพอเปล่า ไม้ ใช้ไม้เปลืองจริงๆนะฮะตอนนี้ โอ้ เราจะมาอยู่บ้านที่นี่แล้ว บ้านใต้ดินเบื่อแล้วโอ้โหแจ๋วไหม แจ๋วมากๆเลยเดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วไงต่อ หลังคาสิครับ หลังคาเอาแบบว่าธรรมดาพอใช่ไหม นี่แบบนี้พอ หลังคาแบบนี้เรียบๆง่ายดีเห็นไหมนี่เดี๋ยวดูก่อน โอเคไหมล่ะนี่สวยดีเนี่ยนะฮะ นี่คือหลังคาต่อไปเราจะต้องมีทางขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าอีกใช่ไหมมีไหมมีไหม มีสิมี ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยบันได ไม่ได้สร้าง ปึ๊บนี่ทางขึ้นไปดาดฟ้าตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้ว เป็นกระจกใช่ไหมตรงนี้บ้านเก่าเรามีบ้านใน ใต้ดินของเรา มี ทรายอยู่นะฮะเอาไปหลอมกระจกดีกว่ากระจกก็พอมีอยู่นะอ่ะลงไปข้างล่างด่วน ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่บอกแล้วอุ๊ย ไม่เป็นไร เผาเพิ่มได้นะท่านผู้ชมฮะ ไหนทรายเอาทรายออกมาก่อน เรามีเยอะ ไม่ต้องกลัวเอาไว้ ไม้ล่ะอุ้ยใช้ไม้เปลืองเนี่ย ไม่มีถ่านหินด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสิใช้ไม้เปลืองไหม โอ้โหโห เดี๋ยวเราจะเอา กระจกนะฮะไปล้อมรอบบ้านเลยจะได้มองแบบชัดเจนหน่อยดีไหมท่านผู้ชม เฮ้ยบันไดมีว่าบันได อ่ะพอมีนะฮะ ทำอะไรเพิ่มต่อ ฟึบ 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 ทำอะไรเพิ่มต่อ รั้วดีไหม เฮ้ยทำแล้ว ลืมเฉยเลยวะเฮ้ย ไม่ได้ทำนานเว้ย เฮ้ยรั้วทำไงวะลืม เฮ้ยไม่ได้ทำนานอะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือบันไดไม่เกี่ยวบันไดไม่เอาแล้วพอแล้ว ทำรั้ว ช่วยคิดรั้วหน่อย รั้วทำไงอะ โอ้ยกว่าจะคิดได้นะ ท่านผู้ชม เกิดความร้อนอย่างสูงเมื่อกี้นะโห เกือบตายเหมือนกันนะท่านผู้ชมฮะโอ้โห โอ้โหร้อนเกินร้อนเกินอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้โอ้โห มีการร้อนเกินด้วยเก็บก่อน นี่ ร้อนเกิน <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวทำรั้วก่อน พอไหม ทำรั้วเพิ่ม ปุ๊บ ปึ๊บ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 ประมาณเท่าไหร่ดี นี่ประมาณเท่านี้แล้วกัน ตอนนี้เรากำลังทำรั้วเพิ่มนะครับ พอไหม น่าจะพออยู่นะ14อีกนิดนึงอีกนิดเดียว พอละ โอ้โห เยอะนะเนี่ยอีกสักหน่อยไหม ไปเดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะคืนนี้กะว่าจะไปนอนที่บ้านใหม่ บ้านลอยฟ้า ไม่ใช่ลอยฟ้าบ้านบนบ่อกับดักเห็นไหม รับรองโอ้โห เดี๋ยวสัตว์มันจะต้องตกลงมาอีกเยอะเลยหลังจากที่เรามีบ้าน <laughs> คราวนี้แหละนะฮะเราก็จะได้ทำแบบว่า มองได้รอบทิศเลยนะท่านผู้ชมอุ้ย เสียเลยนะถ้าเราวางกระจกผิด เสียทันที เห็นไหมเฮ้ยกระจกเหมือนจะไม่พอท่านผู้ชม กระจกเหมือนจะไม่พอ ไม่พอจริงๆด้วยไม่พอก็ไปสร้างเพิ่มสินะฮะต่อไปตรงนี้เราจะเอาแบบว่าทางขึ้นไปชมดาดฟ้าข้างบน นี่ เห็นไหม นี่ชมดาดฟ้าเห็นไหมตืดมอง เห็นไหมแล้วเราก็มีรั้วกันตกด้วยมีรั้วกันตกนะฮะ แบบนี้ สวยไหมล่ะ นี่ รั้วกันตกเว้ยเห็นไหมเห็นไหมนี่โอ้โห ลงไปล่างก่อน ไปเอากระจกเพิ่มไปเอากระจกเพิ่มก่อน นี่เดินดีๆ โอ้โหเจ็บนะโดนกระบองเพชรทีใดเจ็บทุกทีเอาอากาศหนาวอีกเฮ้ยฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เฮ้ย ไป ลงไปเอากระจก กระจกเผาหมดยังโอ้โหยังไม่หมดนะฮะโอ้โหต่อไปสิ่งที่เราจะทำพอแล้วมั้งพอแล้ว อ่ะ ประตูครับทำประตูเพิ่มก่อน ปึ๊บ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  ได้แล้วจ้า ได้แล้วครับท่านผู้ชม ว้าวว้าวไป ปึ๊บ โอ้โห หมาหอนท่านผู้ชมได้ยินเสียงหมาหอนไหม โอ้โหโหโหโชคดีนะไม่มีอะไรขึ้นมาทำร้ายเราได้นะ เห็นไหมเห็นไหม ติดกระจก เอ้า กระจกหมด ให้มันเห่าไป เห็นไหมโอ้ตกเพียบเลยท่านผู้ชมมาตกเพียบเลย เฮ้ยทอสเราไม่ได้เอาทอสมาเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ เรียบร้อยไหมนี่สวยไหมล่ะเดี๋ยวก่อนไปเอาทอสก่อนเฮ้ย ทำไมเราขี้ลืมเอาทอสมาได้วะ ไปกลับเอาทอสแป๊บเดียวนะท่านผู้ชม เริ่มดีเริ่มดี บ้านบนบ่อกับดักของเรา เสร็จแล้วนะ ปักทอสหน่อย นี่เรามีทอสทำทอสเพิ่มไหม ทำทอสเพิ่มสักหน่อยท่านผู้ชม ปึ๊บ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  ทำทอสเพิ่มหน่อย นี่ เราไม่สามารถไป ขุดถ่านหินได้นะแถวนี้ไม่มีก็ใช้เผาถ่านเอาแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ แจ๋วไหมแจ๋วไหมท่านผู้ชมนี่โอ้ได้เพิ่มเลยพอยังพอแล้วนะไป อันนี้เป็นโหมด hardcore นะฮะ ดังนั้นเราจะต้องอยู่บนพื้นที่สูง ที่ปลอดภัยจะได้ไม่ตายซ้ำซาก เห็นไหมเห็นไหม ติดท็อตก่อน ตรงไหนดีวะ ในบ้าน อย่างนี้ดีกว่าสว่างสวัย สวยงาม ขึ้นไปข้างบนด้วย ติดบนดาดฟ้านี่ตรงสี่มุมเลยดีไหม เวลาอยู่ไกลๆจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ว้าวเสร็จแล้วเห็นไหมล่ะโอ้โห โอ้โหอะ ไปดู สัตว์ ที่มันตกลงไปในบ่อกับดักกันดีกว่านะท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมหน่อย นี่ หลวงตกนะ หลวงตกด้วยโอ้ยเสียวเสียวโอ้ยตกลงไปเห็นไหมเราหลอกล่อมันหูท่านผู้ชมฮะหมาป่าเพียบเลย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหหมาป่าเพียบเลยอะ ย่อๆหน่อยระวังระวังตก มองไปด้านข้างด้วยเดี๋ยวมันกระโดดลงมากัดเรานะ พวกที่อยู่ข้างบน นี่เป็นบ่อกับดักที่แบบว่าสุดยอดที่สุดแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม พื้นน่าจะเป็นแบบว่าพื้นเป็น โปร่งๆดีไหมจะได้มองเห็นสัตว์อยู่ข้างล่างด้วย ถูกไหมล่ะ ใช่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  มองดูสัตว์ข้างล่าง นี่ แม่แบบนี้โอ้โหเสียดายไม้วะ ตกลงไปข้างล่างเลย นี่ แน่เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นด้วยโอ้โห สุดยอดเลยบ้านของเรา อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปบ้านทำปกก่อน ถ่ายรูปบ้านทำปกนะท่านผู้ชมฮะ นี่ บ้านบนบ่อกับดักเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์สวยงาม สวยงามดียิ่งนะฮะเอามุมไหนเดนี่มุมนี้ก็ดีนะฮะบ้านบนบ่อกับดัก เรียบร้อยรับรอง สัตว์อะไรมาก็แล้วแต่มันต้องตกลงไปในบ่ออย่างสม่ำเสมอ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเป็นไงสวยไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะลงไงวะเฮ้ยจริงๆมันต้องทำบันไดเพิ่มนะโอเคเดี๋ยวทำทีหลังแล้วกันเดี๋ยววันนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไป ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วกันเฮ้ยแต่มันหนาววะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราลงไปข้างล่างมันจะอุ่นไหม อุ่นปะอุ่นปะ เฮ้ย อุ่นไหมอุ่นไหม เพราะว่าตรงนี้มันมีรูนะทางขึ้นมันมีรูอยู่มันมีช่องลม เนี่ยตรงเนี้ยมีช่องลม อุ่นไหมถ้าไม่อุ่นก็แย่เลยแต่ถ้าอุ่นก็สบายหน่อย อุ่นนะอุ่นนะ เดี๋ยวเราจะย้ายพวกโต๊ะคราฟแล้วก็เตาเผามาไว้ที่บ้านใหม่เลยดีกว่า ใช่ไหม ถ้าเราอยู่บนดาดฟ้าก็ อากาศก็เป็นไงบ้างบนดาดฟ้าอากาศก็ ไม่หนาวเอ้ยเริ่มหนาวเริ่มหนาวนะฮะอากาศเริ่มหนาวอยู่ได้ไม่นานนะท่านผู้ชมฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเอ้ยมุมนี้ก็สวยนะเว้ยนะถอดเสื้อด้วยโอ้โหมุมไหนดีเอาเป็นปกนะมุมไหนเป็นปกดี บ้านบนบ่อกับดักเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ